สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
ค่ะมาอีกแล้ว
กลับมาพบกับพิมและน้องเนยนะคะ
อืม
เนยอะไรนะขออีกที
เนยนี่ทีม makeup ค่ะ
<laughs> ชื่อมันยากอะค่ะ
ยากเนาะขอเปลี่ยนแป๊บขอคิดก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวกลับไป rebrand กันทีหลังเนาะวันนี้นะคะน้องเนยก็มา
อืม
featuring กับป้าพิมนะคะ collaboration กันในวิดีโอป้าถามโปรนะคะโดยที่ topic วันในวันนี้น่าสนใจมากเลย
ค่ะ
คือเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผิวๆพิมเองก็สนใจเรื่องเกี่ยวกับผิวๆเนยเล่าว่า
อืม อืม ต้องดูค่ะงานนี้
งานนี้นะคะนี่
ไม่เคยออกสื่อเลยนะ <laughs> อายจังเลยเห็นไหมอะคะ
คือรูป คือตอนแรกเดี๋ยวจะรูปแทรกให้นะอ่ะเราพูดไปก็คือว่าตอนแต่ก่อนแต่ไรเลยเนี่ยคือผิวสวยดีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราจะมีรูปขึ้นใช่ไหมโอเค ใช่
อ่า
แล้วก็อยากสวยกว่าเดิมก็เลยแบบเข้าคลินิกอะไรอย่างงี้ไม่บอกคลินิกไหนละกันอะไรอย่างงี้
อืม เข้าตั้งแต่อายุเท่าไหร่ทำไมต้องเข้าคลินิกไม่เข้าใจ
มสองมสามเลยอยากสวยมันก็สวยอยู่แต่แบบว่า
หุย เออ <laughs>
มาพังตอนปีหนึ่งพังไหมคือแบบเฟรชชี่ควรจะสวยที่สุดใช่ปะ
แต่ว่าเป็นดันเป็นสภาพเมื่อสักครู่นี้คือแบบผิวระเบิดตูมจากที่เคยสวยเนียน
แต่แบบโกโก้ครันช์ บึ้ม อืม
แล้วไปเข้าคลินิกคือผิวไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อยากจะไปเข้าคลินิก
อยู่ดีก็อยากหาเรื่อง
แล้วคือยังไงคะหมอให้ยามาอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อืมแบบให้ยาทาหน้ามาคือก็เป็นสิวบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะไม่ได้เป็นปัญหาผิวเลย
ตามอายุ
ตามฮอร์โมนนะเด็กๆอ่ะอื่มซึ่งหายเองก็หายได้อ่ะแต่ก็แบบไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช เออ ไม่ได้ฉันต้องไปคลินิกฉันจะได้ดูแบบว่าฉันไปคลินิกนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม ยังไงล่ะ
เลยโกโก้ครันช์หน้ากลายเป็นแบบภูเขาซ้อนภูเขาขึ้นมา
คือแบบตอนนั้นคือแบบไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยแล้วแบบเคยเห็นไหมเวลาเพื่อนมาจับแขนเราอะแล้วบอกว่าเนยแกไปทำอะไรมาเออ
ค่ะ เนยแกไปทำอะไรมา
ทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ยคือแบบ
ทำไมหน้าเธอเป็นอย่างนี้
<laughs> ร้องไห้น้ำตาเปียกหมอน
ดราม่ามา
คือแบบเมื่อไหร่จะหายอืมคือแบบต้อง
เออค่ะแล้ว นี่คือปีหนึ่ง
อืมปีปีหนึ่งปีสองประมาณเนี้ยค่ะยังเป็นอย่างนี้อยู่อืม
อืม ก็น้ำตาเปียกหมอนไปสองปี
ชีวิตพังอืม
แล้วเราทำยังไงทำไมมันถึงได้กลับมาเนียนได้แบบนี้แล้วก็
เริ่มจากอะไรดีเริ่มจาก
อะไรอย่างนี้ได้คะ
อืมเคยใช้เออลืมเล่าว่าเคยใช้ยาเหมือนกันก็คิดว่ายาหมอไม่ใช้แล้วมาใช้ของอันนั้นของอเมริกาค่ะ
เป็นพวกครีมเหรอคะ
เป็นคือมันเป็นตัวเขาเรียกว่า acne free มันจะมีแบบสี่มันจะมีสี่ขวด
สี่ step อะไรอย่างนี้อ๋อ
ใช่ แล้วคือมันจะมีตัวยาเขาเรียกเบนแซกอะ
อ๋ออ๋อโอ้ยเป็นยาเลย
เออ แล้วหายไหมหายค่ะ
ออกแนวสเตียรอยด์ใช่ไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าคืออะไรไม่ไม่ค่อยมีความรู้อะเรื่องยาแต่แบบเห็นเขาใช้แล้วมันหายก็เลยใช้คือมันแบบคือสิวเล็กๆๆหรือว่าสิวหายนะแต่แบบหน้าแห้งมากว่าพิมพ์หน้าแห้งแบบเจ็บเลยอะหน้าแบบ
โอ้ ค่ะ อ๋ออ๋อ เวลาจับแล้วมันรู้สึกว่ามันแบบตึงเปี้ยอะไรใช่ไหมคะ
มันแห้งคือ คือผิวดีแบบไม่ คือผิวไม่ไม่ได้แข็งแรงอะแต่ผิวแค่มันสิวมันหายอะ
คือดิ
มันต่างกันนะ
มันดูสวยแต่มันบอบบางมากคือมันโดนอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วรู้เลยว่าแบบผิวมันบอบบางแต่ถามว่าดีไหมก็ดีแล้วพอหยุดใช้ไปถามว่าขึ้นไหมขึ้นแล้วก็เวลาใช้ไอ้ตัวพวกเนี้ยคือมันต้องเริ่มจากผสมส่วนผสมน้อยๆก่อนแล้วค่อยเพิ่มเวลมันใช่ป่ะจนถึงแบบอะไรแบบศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม อ่ะอ่ะอ่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วในพังตรงที่แบบเริ่มแรงไปเลยไงใจร้อน
วาย
มันก็เลยใช้อะไรเราเราไม่หายเลยหลังจากนั้น
โอ้โห
อืมก็เลยแบบอืมชีวิตพังอีกแล้วเอาไงดีก็เลยเอาไงดีวะก็เลยเริ่มจากเริ่มจากดูแลสุขภาพละกันเผื่อแบบ
อ่า
ผิวเอาจริงๆคือผิวเราดีก็เริ่มจากสุขภาพที่ดีถูกไหมคะ
ใช่เพราะจริงๆแล้วผิวเนี่ยเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายของเรา
อืม
นะคะอืม
คือเวลาร่างกายข้างในเราดีอ่ะมันก็ออกมาถึงข้างนอก
เปล่งประกายออกมา
ใช่เริ่มจากดั้งเดิมเลยคืออาหาร
อืม
คือเนยเริ่มกินจริงๆมันเป็นอาหารเสริมตัวหนึ่งมันเขาเรียกว่าเป็นเป็นโปรตีนนะคะ
โปรตีน shake ใช่ไหมที่แบบเอามา
ใช่โปรตีน shake อืม
shake shake อะไรอย่างนี้อ่าค่ะ
คือเคยได้ยินมาว่าโปรตีนเนี่ยจริงๆคนอาจจะให้กินนมกินอะไร
อืมอืม
นมวัวอย่างเงี้ยใช่ไหมคะจริงๆแล้วมันเนยว่ามันไม่ไม่ค่อย work
อืม
ตรงที่แบบเคยได้ยินมาว่านมวัวมันจะมีสารอะไรบางอย่างทำให้แบบลำไส้เรามันย่อยไม่ได้
อ๋อ
อืมแล้วก็เราควรกินโปรตีนจากพืชมากกว่า
ค่ะ
ของเนยกินน่าจะจากถั่วถั่วเหลืองมั้งคะจากแล้วก็
อ๋อก็คือจะเป็นโปรตีน shake แต่เป็นโปรตีนที่มาจากถั่วเหลืองอะไรแบบนี้
ใช่จากแล้วก็มีถั่วอื่นๆเนยจำไม่ได้ว่ามีถั่วอะไรบ้างเออแล้วก็วิตามินซีวิตามินซีเนี่ยคือศึกษามาว่ามันคือ
อ่า อ่า
king of วิตามิน
อืม
คือมันปกติถ้าเรากินยี่ห้อที่เนยกินเดี๋ยวถามหลังไมค์แล้วกันเนาะคือมัน
ไปถามที่นู่นนะทางนี้ไม่ทราบ
เออเพราะว่าไม่อยากแนะนำเพราะอย่างบางคนกินแล้วมันก็ไม่หายหรือว่าอะไรคือมันละเอียดอ่อนนะคะ
อืม
อยากตอบไปคนๆดีกว่าว่าเขาควรใช้อะไรและกินอะไร
อืมอืม
ของที่เนยกินเนี่ยตอนเนี้ยคือวิตามินซีตัวเนี้ยมันออกฤทธิ์แปดชั่วโมง
ต่อชั่วโมงเป็นแบบ time release
ใช่แล้วคือกินในในกินบ้าคลั่งถึงขั้นแบบอยากให้มันมีในร่างกายยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยอะ
อืมกินแบบกินคือกินสามเวลา
แปดสามยี่สิบสี่ใช่ปะ เออ
พอครบแปดปุ๊บกินแปดทุกคือกินวิตามินทุกแปดชั่วโมง
ใช่ ในกินอย่างนั้นเลย อืม
อ่า
โรคจิต <laughs> ช่วงนั้นเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วแบบผิวดีขึ้นจริงมีช่วงหนึ่งผิวดีมากผิวดีแบบแต่งหน้าลงจีบัตแล้วแบบคนไม่ถามเรื่องแต่งหน้าเลยอะพี่คะพี่ใช้อะไรให้พี่ผิวดีจัง
อืม ผิวดีขนาดนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมตอนนี้เริ่มพังแล้วนะเพราะนอนน้อยไม่ค่อยได้อะไรไม่ค่อยได้กินอะช่วงเนี้ย
อืม อุ้ยจริง
ถ้ากลับไปโดบอะมันจะแบบชัดเลยว่าแบบคนจะทักเลยอะแบบทำไมผิวดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ๆก่อนจะไปเดี๋ยวก่อนไม่ต้องออกสื่อกระซิบซิวิตามินซียี่ห้ออะไร
ยี่ห้อเดียวกันกับไอ้นั่นแหละกับ
อ๋อ shake นั่นเหรออ๋อแล้วเป็นเม็ดเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ เป็นเมดค่ะออกฤทธิ์แปดชั่วโมง
อ๋อ อันนี้ป้ารู้แล้วนะตอนนี้
ดีงาม
<laughs> อ๋อค่ะ
ก็จริงๆเริ่มจากกินนั่นแหละค่ะแล้วก็เพราะว่าโปรตีนจริงๆแล้วอะคือมันเป็นสารตั้งต้นของผิวด้วยนะใช่ปะ
อ่ะแน่นอนค่ะ
เออคือเหมือนกับว่ามันก็ไปซ่อมร่างกายข้างในด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วในสุขภาพไม่ค่อยดีคือแบบเป็นภูมิแพ้หนึ่ง
อืม อ่า
เป็นลำไส้ไม่ค่อยวันนี้จริงๆก็ท้องเสียมาจริงมาสายจริงจริงมาสายเพราะว่าพระพิมพ์ค่ะหนูท้องเสียค่ะ
คือ พี่นี่ไม่มีอาการท้องเสียเลยพี่เป็นมนุษย์ท้องผูก
จริงเหรอ
โอ้
ในเป็นมนุษย์ท้องเสียกินนิดนึงก็แบบเอาละ
ย ถ้าไม่พยายามนี่อาทิตย์หนึ่งอยู่กับดิฉันได้
อืม
คือแบบที่กินไปนี่คือเก็บหมด เป็นมนุษย์ท้องผูกอะเซ็งมา
คือในเป็นท้องเสียจนแบบเพื่อนชินนะเออท้องเสียคือเป็นเรื่องเรื่องธรรมดา
ก คือท้องเสียมันเหมือน toxic ทุกอย่างมันถูกไปไง
เหมือนลำไส้มันมันไม่ค่อยดูดซึมอะไรปะแบบน้ำเดิมไม่ดูดซึมแบบเอาออกไปให้หมดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื ม
นี่จริงๆอ่ะคือแล้วก็ศึกษามาอีกว่าการอึของคนเราเนี่ยจริงๆแล้วต้องอึวันละสองถึงสามรอบนะป้าพิม
ใช่เพราะมันเพราะว่าเรากินสามมื้อไงมันกินอย่างนี้แล้วมันใช้เวลาในการย่อยเท่านี้ปุ๊บมันช่วงนี้มันควรจะเอาอันนี้ออก
เรากินสามมื้อใช่
ช่วงนี้ก็ควรอันนี้ออกอะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่ใช่ไม่ไม่ควรมีอะไรตกค้างในท้องค่ะ
อ่า
คือแล้วก็แล้วก็นอกจากสุขภาพดีขึ้นคือช่วงนั้นกินแค่แบบดีท็อกตัวเองกินแต่แบบผักต้มปลานึ่ง
มันเป็นไปไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ย คือหนูหิวมากจริงป่ะวันแรกคือแบบหิวมากคือแบบโอ้หิวมากแต่คือแบบนานๆไปมันก็ชินอะค่ะผลไม้อะไรอย่างเงี้ย
กับชีวิตของดิฉัน คือมันทำได้ถ้าเรารู้ว่ามันมีวันจุดจบเมื่อไหร่ ใช่เราจะทำสิบสี่วันนะ
เออในทำสิบสี่วันทำสิบสี่วัน
แต่ถ้าเกิดเรารู้ว่าฉันต้องกิน forever
บา
บ้า
ยได้ข่าวเขียนหนังสือกับไอติมอยู่ตอนนี้คนละเรื่องกับที่พูดอยู่ตอนนี้เลย
ไม่ ก็คือเดี๋ยวนะ
เออ
ตอนมัธยมผิวดี เออมัธยมต้นผิวดีอยู่แล้วแล้วอยู่ๆก็แบบพอมันมีสิวตามวัยเป็นสิวตามฮอร์โมนอย่างนี้
ดีมากอืม ใช่
ก็อยากจะสวยด่วนไปหาหมอ
ไปหาหมอ
หมอให้ยามาระเบิดโกโก้ครันช์หน้าหุบเขาซ้อนหุบเขา ไปจนตอนปีหนึ่ง
เออ
ปีสองก็น้ำตาท่วมหมอน
น้ำตาร่วงใช่ค่ะ
แล้วก็เลยปรับด้วยการเปลี่ยนเพิ่มเพิ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ใช่
เพิ่มวิตามิน
อืม ดูแลตัวเองเริ่มจากอาหารอืม
ดูแลตัวเองกินอาหารที่แบบคลีนมากขึ้น แล้วมันดีขึ้นเลยไหมคะ นานแค่ไหนถึงจะเห็นผล
สองปี
สองปี
สองปีแน่
มัน มันไม่ใช่อะไรที่แบบ
ฟึบไม่อย่างนั้นคือมันในว่ามันอาจจะพวกเคยเห็นตาม
เออหนังสืออะไรอย่างงี้ตามสื่อต่าง
ใช่ไหม แบบสิวแล้วแบบ แป๊บนึงหายเนี่ยว่าถ้าร่างกายมันแข็งแรงจริงๆอ่ะมันก็ต้องใช้เวลาเพราะเราไม่รู้ว่าเราปูยี่ปูยำมันมานานขนาดไหนแล้วยี่สิบกว่าปีถึงตอนเนี้ย
ๆ และดิฉันเลยปูยีปูยำมันมาจะสี่สิบปี
มันก็ต้องให้เวลามันแต่พอมันหายปุ๊บมันไม่กลับเป็นแบบเดิมแล้วค่ะ
มันจะขนาดไหน อืม
ทำยังไงมันก็ไม่กลับไปแล้วนะเพราะผิวเราแข็งแรงแล้วอะ
คือเราแบบเราคือเหมือนเรากับบิวมาจากข้างในสู่ข้างนอกจริงๆถูกไหมคะ
ร่างกายเราแข็งแรงแล้ว ใช่ อืม
อืม ก็คือต้องทำแบบบอกแนวสะสมทรัพย์นิดนึงนะไม่ใช่แบบ
อืม ใช่
อุ๊ย วันนี้กินปลากับผักพรุ่งนี้ผิวฉันต้องสวยสิ
ใช่ อย่าใจร้อนร่างกายมันต้องค่อยๆปรับอะถูกไหมอืม
มัน ใช่ไหมขนาดผิวแค่ชั้นนอกอ่ะยังต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด วันถึงจะผลัด
อืม
แล้วคิดดูว่าที่มันเจ๊งลึก มันมันต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่ามันจะแบบว่ากลับมาดีอีกครั้งใช่ไหมก็ต้องให้เวลานิดนึง
ใช่ อืม อืม
แล้วไงอีกแล้วไงต่อ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆคือมันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะคะจนกระทั่งมันก็มีบำรุงอันอย่างอื่นด้วยนะ
อืม
อืมแล้วก็เราเรื่องอะไรดีอะเรื่องผลไม้อะไรอย่างงี้ไหมคือไปศึกษามาเยอะป่ะพิมพ์ว่าแบบว่าร่างกายเราต้องการอะไรผิวเราต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบต่อต้านอนุมูลอิสระต้องกินอะไร
ค่ะ อืม แล้วกินอะไรล่ะต่อต้านอนุมูลอิสระต้องกินอะไร
เคยเคยไปฟังมาเขาบอกว่าได้ยินมาว่าแบบเขาเรียกว่าค่าออแลกรู้จักค่าออแลกปะ
ยัง
รู้จักล้ำไหม
ล้ำ
ค่าออแลกอ่ะมันคือค่าที่
เล่ามา
ต่อต้านอนุมูลอิสระของเรา
อืม
เช่นทับทิมเนี่ยมีเยอะมากคนกินน้ำทับทิมอะไรเงี้ย
แล้วนี่กินน้ำมะพร้าวคืออะไร
อย่างแตงกวาสมมติว่าทับทิมมีมีค่าสมมตินะค่าเป็นหนึ่งพัน
น้ำมะพร้าว อืมฮึ
ค่าออแลต่างๆอย่างแตงกวาเงี้ยมียี่สิบอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องเลือกกินเพื่อต่อต้านอนุมูลอิสระของเราอะไรอย่างเงี้ยจำจำได้อย่างเดียวว่าทับทิมมันมีเยอะมากคนกิน
อ๋อ อ๋อ อื
ผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือที่กินอาหารเสริมอันนี้ดีกว่าเพราะว่า
ม
ศึกษามาว่า ผลไม้ต่อหน่วยที่เราต้องกินต่อวันอะยังไงเราก็กินไม่ไม่ถึง
ค่ะ ไม่มีทางถึง
ใช่แล้วก็ไอ้ที่ในกินคือมันธรรมชาติจริงๆคือเป็นคนตั้งแต่เด็กคือเป็นคนแบบชอบพลิกหลังขวดดูอะ
ค่ะ
ว่าแบบมันมีส่วนผสมโรคจิตมีส่วนผสมอะไรบ้างแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็ถึงทุกวันนี้ก็เลยไปศึกษาเยอะว่าแบบว่า
อืม อืม
มันธรรมชาติจริงไหมมันแบบดีจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนี้หมายถึงที่มาในรูปแบบของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร่
ใช ว่าแบบที่มาการผลิตของมันเป็นยังไงเนี่ยในดูถึงขั้นนั้นเลยอะ
โอเคอ่ะกระซิบอีกทีอันนี้ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อเดิมนั่นแหละใช่ใช่ว่า
อ้าวเหรอ อ้าวตายตายตาย
ใช่ว่ามันธรรมชาติมากคือแบบเขาเลี้ยงแบบโอ้ยโอโอกุตูมากคือแบบ
อืม โอ้โห
นี่นี่ลงทุนเลี้ยง
ผักอยู่ในที่ที่มีความสุขแล้วก็ใส่
ใช่ใช่แต่แต่บอกเลยว่าราคามันสูงกว่าทั่วไปนะแต่แบบว่าคือ
อ๋อ
มันเหมือนเป็นอาหารอย่างหนึ่งเลยอะค่ะคือมันมันไม่ได้แบบคือมันกินได้ตลอดเพราะว่ามันเป็นแบบ
อืม
เหมือนเหมือนผลไม้แหละแต่แค่แบบทำให้มันเป็นผง
อ่า
แล้วก็อัดก็กินเข้าไปให้มันถึงจุดที่แบบร่างกายต้องการเต็มเปี่ยม
อ่า
ถึงเซลล์ถึงระดับอะไรอย่างนี้
ค่ะ
อืมมากกว่า
คือ พิมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เชื่อเรื่องการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อืม
เป็นการเสริมเข้าไปเพราะว่าวันวันหนึ่งเราไม่สามารถเราเราไม่ได้อยู่ในจุดที่เราสามารถจะแบบว่าโอ้โหพีระมิดอาหารแล้วก็แบบว่าได้ตามหน่วยตามส่วน
เราไม่มีเวลาด้วยอืม ใช่ อืม
อาจจะสามารถจัดได้แต่บางทีใจฉันไม่ได้อยากจะกินไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นู่นหรือนึกว่าวันนี้อยากกินแค่หมูปิ้งกับข้าวเหนียวเที่ยงก็จะอยากกินข้าวอะไรที่แบบว่ามันแบบข้าวผัดหมูอะไรเงี้ยข้าวกับน้ำมันกับหมูคือเราไม่ได้มีมื้อไหนที่แบบฉันอยากกินสลัดจังเลยอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปกินสลัดกันนะน้ำใสนะจ๊ะอะไรเงี้ยมันมันมันไม่ค่อยมีอารมณ์นั้นเนอะว่าต้องกินแบบ
อืม <laughs> จริงจริงจริง <laughs> อืม นานๆทีอ่ะ
ต้องต้องไปแบบวันนี้ตั้งใจจริงวันนี้จะกินผักสักหนึ่งวันอะไรเงี้ยถึงจะได้อย่างนั้นนอกนั้นก็จะเป็นชีวิตไอติม
อืม
ชีวิตเค้ก
ช่วยของหวานอืม
อ๋อใช่ไหม โอเคเพราะฉะนั้นก็คือ หยุดใช้พวกยา แล้วก็หันมารับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มันช่วยเรื่องพวกนี้
ใช่แต่บอกเลยว่าต้องใช้เวลายาอาจจะเร็วแล้วแบบหายอาจอาจจะหายจริงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเร็วทันใจแต่แบบว่า
ไม่ผลไม่ยืดยาวเออไม่ยั่งไม่ยั่งยืนถูก
มันมันไม่ยั่งยืนอืม ควรจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงก่อนดีกว่า
อืมเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เนยอยากจะบอกคือว่า
อืม
ให้เปลี่ยน
อืม
การรับประทานอาหารให้ดีมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้เวลากับร่างกายของเรา
อืม
ในการที่จะ
ฟื้นฟู
ฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่าไปเร่งอะไรมันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่
อืมแล้วอย่างอื่นหลังจากที่เปลี่ยนอย่างเงี้ยคือเมื่อกี้เนยบอกว่าระบบขับถ่ายดีขึ้น
อ๋อ
อะไรอย่างนี้แล้วแล้วพวกแบบเล็บผมอะไรอย่างนี้มันมันมาด้วยไหม
เกี่ยวเกี่ยวหมดแต่คือมันเริ่มจาก
จริงเหรอ
เริ่มจากตัวก่อนเวลากินจริงๆนะ
มันจะเห็นชัดก่อนใช่ไหม
เวลาอาบน้ำจะสัมผัสได้ว่าเอ้ยตัวมันลื่นเริ่มลื่นขึ้นแล้วอะ
เดี๋ยวนะขอแอบ
คือแบบ
โอเคลื่นลื่นได้อยู่
แม้คือมันสัมผัสอย่างแรกคือแบบเออผิวมันแข็งแรงขึ้นคือเริ่มจากตัวก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอตัวเสร็จปุ๊บก็มันค่อยๆขึ้นไปที่หน้า
อ๋อ
เออ
ก็คือเรียกว่าได้ตอนนี้ผ่อง
ได้หมด
กระจายตลอดทั้งหมดอืมเพราะพี่สังเกตเนี่ยคือเนยดูผมหนาดูผมเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่ ผมเยอะมากหนามากแม่บอกว่าแม่กินทุเรียนลูกแม่เลยผมดูด้วยผม
ก็เลยถึงได้แบบสนใจ ก็ถือว่าเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะอ้าว
ท้องกินทุเรียนนะคะแม่เลยแบบออกมาขนาดนี้เลย
เออผมแบบผมหนาดูนะ
ผมเยอะมากคือแบบช่างตัดผมเกลียดหนูแบบหนูผมเยอะมากเลยจ้ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ผมหนาจังเลยค่ะอย่างเงี้ยตลอดเวลา
เขาก็แค่คิดเพิ่มเท่านั้นคิดเพิ่มค่าซอยอะไรอย่างงี้
อืม
อ๋อโอเคแล้วพวกแบบน้ำดื่มอะไรอย่างงี้มีความสำคัญไหมคะ
ใช่ อ๋อ อุ้ยลืมพูดได้ไงเนยจะพกน้ำไปทำงานเนี่ยจะพกน้ำส่วนตัวแบบหนึ่งขวดไม่ก็สองขวด
ทำไมต้องน้ำส่วนตัวด้วยมันพิเศษยังไง
ไม่คือมันคือเรากลัวเราลืม
อ๋อแค่น้ำธรรมดานี่แหละแต่เรามีขวดส่วนตัวของเรา
ใช่
อ่า
ว่าแบบเรากลัวเราแบบสมมติไปกดน้ำในตู้ออฟฟิศอะไรเงี้ยเราก็แบบเราขี้เกียจเดินหรือว่าเราลืมระหว่างวันคือเราตั้งให้เห็นเลยว่าแบบเราต้องกินจนหมดตรงนี้นะอะไรเงี้ยจริงมีแอปด้วยนะป้าพิมพ์
มีส่วนตัวเหมือนกัน อืม พี่เคยมีแล้วแอปนั้นน่ะไอแอปแบบรดไอแบบแอปรดน้ำต้นไม้ถึงเวลาเราก็ไม่เป็นไรปล่อยต้นไม้มันตายไปเถอะเคยลองมาแล้วไงไม่ไม่เออไม่
อืมมีแอปแต่แบบก็ไม่ค่อยช่วยอ่ะ
work ของสำหรับพี่
ก็จริงๆแล้วน้ำกินน้ำที่นี่คือแบบค่อยๆจิบจิบไปเรื่อยระหว่างวันอย่าแบบอัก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 มันก็ฉี่ออกอยู่ดี
ดื่มไปเท่าไหร่คะวันหนึ่งที่เนย
จริงๆอ่ะมันมีสูตรคำนวณนะระหว่างน้ำหนัก
รู้สึกว่าน่าจะ work อ่าน้ำหนักตัว
แต่จำไม่ได้
คูณอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ก็ประมาณขวดลิตรหนึ่งอะค่ะแล้วก็อาจจะอีกนิดนึงขวดลิตรกับครึ่งจริงๆอะคนกินสองขวด
ประมาณสองลิตรต่อวัน
ใช่ใช่แต่แบบว่าก็กินไม่หมดหรอกมันก็ลืมบ้างอะไรบ้างเงี้ยก็ขวดลิตรหนึ่งกับอีกนิดหน่อยอะแล้วแต่มันไม่เท่ากันแต่ต้องคอยจิบแล้วก็พกน้ำคือในพกน้ำไปไหนมาไหนตลอดเลยอะค่ะ
อืม อืม อืม
เออเพราะว่าแม่ก็พกติดแม่ด้วยมั้งเหมือนกับว่าเห็นแม่ทำก็เลยเออพกดูแล้วแบบ
เออเออ ก็เป็นสิ่งดีนะ
ใช่รู้สึกว่ามันแบบดีขึ้นอะแล้วแบบผิวรู้เลยว่าถ้าผิวขาดน้ำมันจะเป็นยังไงอะคือตอนเนี้ยผิว
ปากจะเริ่มแครกก่อนเลย
ช่วงเนี้ยผิวไม่ค่อย work เพราะว่าแบบกินน้ำน้อยรู้เลยว่าแบบว่า
พอแห้งปุ๊บ อืม
มันมันไม่ค่อยอิ่มอะอืมตื่นมาแล้วแบบมันไม่ค่อยมันดูหมองคล้ำจังเลยอะจริงๆน้ำช่วยสุดๆเลยนะช่วยแล้วก็เคยได้ยินมาว่าช่วยเรื่องการเผาผลาญด้วย
อืม ใช่ค่ะแน่นอน
อืม ซึ่งแบบเห็นไหมมันก็เริ่มจากอาหารแหละไม่ต้องไปอะไรเยอะมากอะ
นะที่เรากินที่เราดื่ม
เริ่มจากพื้นฐานก่อนอะเนาะ
ค่ะกินน้ำมะพร้าวก่อน
อืมน้ำมะพร้าวเนี่ยก็ช่วยให้ผิวสวยนะคะดูผิวป้าพิมพ์สิคะ
พี่เอามาล้างหน้าน่ะ
อุ้ยตาย
<laughs> ตอนเช้านะคะล้างด้วยน้ำมะพร้าว <laughs> ก็ต้องมีแซวบ้างอะไรบ้างโอเคถ้าอย่างนั้น
อืม
เราสรุปปีไทยอีกครั้งหนึ่งก็คือ
อืม
แน่นอนเรื่องนอนหลับพักผ่อนออกกำลังกายที่เป็นไปได้ซึ่งดิฉันไม่ออกกำลังกาย
หนูไม่ออกกำลังกายค่ะแย่จังเลยเป็นคนอย่างนี้
อ่าไม่ออกกำลังกายเหมือนกันไม่ชอบดื่มน้ำให้เพียงพอน้ำสะอาด่
ใช แล้วก็
ก็คือแบบไอ้พวกกาแฟชาอะไรอย่างนี้เราก็เลี่ยงๆไปเนอะ
พูดถึงเรื่องถึงน้ำตาลอย่ากินเยอะ
น้ำตาลเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เซลล์ของเราอ่ะใช่
หน้าแก่ ใช่
อย่างรวดเร็ว
คนพลิกดูหลังขวดที่ในบอกเขาแบบอันไหนน้ำตาลเยอะอย่างบางอันอย่างเงี้ยน้ำอัดลมบางอันน่ะ มีปริมาณน้ำตาลเท่ากับที่เราต้องการต่อวันแล้วนะ
ใช่ถูกแค่ขวดเดียวหน่วยเดียวจริงๆรวมไปถึงอันนี้ด้วยนะถ้ายังไม่เคยเปิดน้ำผลไม้
ใช่ปะอย่ากิน อืม ใช่ใช่
ตัวดีน้ำผลไม้ดีกินน้ำผลไม้ดีกว่าฉันไม่กินเป๊ปซี่หรอกจะบอกเป๊ปซี่เนี่ยโอเคเป็นกรดเป็นอะไรอย่างมหาศาลแต่ว่าน้ำตาลน้อยกว่าน้ำผลไม้
ใช่ค่ะ น้ำผลไม้เนี่ยตัวดีใช่ บางคนแบบเอาไม่ยกคนแก่มากินน้ำผลไม้นะคะพลิกดูข้างกล่องสิคะว่าน้ำตาลเยอะขนาดไหน
หลอนเลยใช่
อืม
คือผลไม้เนี่ยมันถูกออกแบบมาโดยธรรมชาติให้มีความหวานเพื่อ
มีน้ำตาลอยู่แล้วด้วย
เพื่อที่เราอ่ะจะกินมันทั้งกากแล้วได้ไฟเบอร์ลงไปแต่เราดันฉลาดคั้นมันซะพอคั้นเสร็จก็เหลือแต่น้ำตาลเป็นน้ำที่ผสมน้ำตาลออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม ใช่ ปรุงรสอีกไม่อร่อยเติมน้ำตาลไปอีก
มี น้ำส้มดีดเกลือ
เออหรือว่าไม่ต่างอะไรจากน้ำหวานเลยอะน้ำผลไม้อืม
ปลาแรมปลาแรมอะไรอย่างงี้เอ้าโอเคสรุปปิดจบ
อ่ะ
คือ ดื่มน้ำพักผ่อนแล้วก็ถ้าเกิดว่าสามารถจะหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็ควรจะเป็นโปรตีนที่มาจากพืชใช่ไหมคะโอเคอันนี้ที่จะได้ไปหาถูก
ใช่ค่ะ ใช่ จริงต้องกินให้ถึงด้วยกินให้ถึงน้ำหนักตัวเรามันก็จะแบบครบ
เขาก็จะมีคำนวณอะไรมาให้อยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ประเภทที่เป็นแบบวิตามินซี time release แบบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็มีอะไรอีกนะเมื่อกี้มี
ใช่ใช่ใช่ วิตามินซีนี่สำคัญใช่ อาหาร
อาหารก็คือให้มันคลีนมากยิ่งขึ้น
ใช่อาจจะเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตอะสิบสี่วันครั้งหนึ่งในชีวิต
คือดีท็อกซ์ตัวเองสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างงี้อาจจะปีละครั้ง
ลองดูอืม ได้
อ่ะปีละครั้งอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็สุดท้ายที่สำคัญสุดก็คือจะต้องเป็น
อืม
ถ้ามันยังไม่ถึงเวลามันไม่ได้จำเป็นก็ไม่ต้องไปหาหมอ
อย่าต้องใจเย็นๆค่ะ
เออเพราะว่าบางทีแบบร่างกายเราไม่ได้ต้องการยาเหล่านั้นหรอกมันเป็นช่วงมันเป็นช่วงที่ฮอร์โมนของเรากำลังทำงานมันต้องมียังไงมันก็จะต้องมีออกมาใช่ไหม
อืม ใช่ ให้สิวขึ้นบ้างเถอะ
เนอะให้โอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตดูสิเนี่ยตอนนี้ป้าไม่มีแล้วเลยอายุเลยไม่มีแล้วเนี่ยเวลาขึ้นเม็ดนึงนะเฮ้ยสิวขึ้นดูสิ
<laughs> ฮอร์โมนยังทำงานอยู่เออ
นี่ ใช่คือนี่คือดีใจนะ
อืม
เออนะพอมันหมดวัยพอมันไม่มีแล้วเลยเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้สึกมันไม่มีแล้วเนอะสงสัยอายุจะไปไกลแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
ป้าถามโปรเนยนะ <laughs> ก็จะขอบคุณมากที่อุตส่าห์มาแชร์เรื่องนี้ให้ฟังกันนะคะเพราะว่า เราเองก็บางทีก็มองข้ามช็อตไปพอมีปัญหาปุ๊บก็พุ่งหายาพุ่งหาหมอกันก่อนเป็นน้องคนแรกๆเลยที่แบบว่ามาบอกพิมว่าเอ้ยถ้ามีปัญหาผิว
อืม
เราเปลี่ยนอาหารเราใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมาช่วยได้
ลองดูก่อน ใจเย็นๆอย่าเพิ่งท้อจริงๆเคยท้อเหมือนกันแต่ก็สู้ๆจริงๆทนมาเป็นปีอ่ะ
เออ น้ำตาเปียกหมอนมาหลายปี นะคะค่ะเอาละค่ะแล้วสำหรับวันนี้พิมพ์กับเนยก็ต้องไปก่อน่นะคะถ้าเกิดว่ามีคำแนะนำอะไรนะคะทิ้งไว้ข้างล่างได้อยากจะถามอะไรเนยถามได้ไปถามที่
คะ ถามได้ค่ะ
channel เนยเดี๋ยวป้าส่งคำถามไปให้นะคะแล้ววันนี้พิมพ์กับเนยไปก่อนนะคะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย